สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม champ300 นะครับกับในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ big size นะครับพร้อมราคา small size เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เรามากับรถรุ่นอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Mercedes-Benz จี แอล นะครับ สามห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Package นะครับเป็นตัวดีเซลเครื่อง BlueTEC นะครับบอกเลยว่าคันนี้ราคารถใหม่อยู่ที่ เก้า ล้านบาทนะครับแต่วันนี้เฉพาะในช่วงปีใหม่นะครับปีใหม่เนี่ยเราเปิดทุกวันเปิดแข่งกับดอกเบี้ยนะครับเปิดราคาที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับหายไปครึ่งหนึ่งนะสำหรับใครที่อยากได้รถคันนี้นะครับบอกเลย warranty เต็มแคมเปญเต็มนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า แล้วเรายังการันตีตัวรถแน่นอนว่าไม่มีชนหนักไม่มีคว่ำและไม่มีจมน้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับรถคันนี้นะครับเป็นสีบรอนซ์เงิน Silver Arrow จากโรงงานนะครับแล้วก็รถคันนี้เนี่ยไฟเนี่ยเป็นตัวท็อปนะ Intelligent Light System นะครับแล้วก็ตัวชุดแต่งกันชนหน้าเนี่ยเป็น เอ เอ็ม จี นะครับซึ่งเป็นตัวแพงสุดของรุ่น จี แอล เลยนะครับเอารถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบเอ็ด เอ เอ็ม จี นะครับตรงรุ่นจากโรงงานเบรกใหญ่ทุกอย่างคือมาชุดแต่งเต็มจากโรงงานนะครับไซส์ข้างของเดิมจากโรงงานนะครับซึ่งมีมาเป็นออปชั่นจากโรงงานอยู่แล้วนะครับสันเนี่ยต่างๆเนี่ยยังอยู่ครบหมดรถคันนี้ไม่มีตำหนิให้ติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีเรื่องออปชั่นต่างๆสวยกิฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูในโซนของภายในดีกว่านะครับรถราคาคันประมาณ เก้า ล้านบาทเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเราเริ่มจากตัวแดชบอร์ดข้างหน้าหรือหน้าปัดนะครับหน้าปัดเนี่ยจะเป็นสี two-tone ระหว่างสีครีมสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วรถคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับกุญแจมีสองดอกนะครับแล้วก็รถคันนี้พวงมาลัย multifunction ลายไม้นะครับเลขไมล์เพียง เก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเท่านั้นนะครับจอ command ต่างๆแล้วก็ตัว วิทยุเดิมจากโรงงานมีปุ่ม stick ต่างๆปรับที่หน้าจอได้นะครับเบาะไฟฟ้าสองตัวคู่หน้าเนี่ยมี memory สามจุดนะครับเบาะไฟฟ้าเต็มตัวแล้วก็กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับคันนี้มีซันรูฟแบบสามตอนนะครับซึ่งจะเป็นตัวออปชั่นเต็มที่สุดในห้างเลยนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยประตูประตูไม่มีการแกะตัวกาบบันไดต่างๆนะครับก็ยังเป็นโลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบหมดนะครับซึ่งสบายใจได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับมาเรามาดูในโซนด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับแอร์ด้านหลังแอร์เป็นแบบดิจิตอลนะครับมีซันรูฟเหมือนเดิมนะครับและเบาะหลังเนี่ยก็นั่งได้สามตัวนะครับก็สามารถที่จะนั่งทุกคนได้เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับและยังมีเบาะหลังอีกคู่หนึ่งนะครับหนึ่ง สองก็ทั้งหมดเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับก็ด้านหลังสวยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาดูรถอยู่ก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับคันนี้น่าสนใจจริงๆเดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านหลังโลโก้ จี แอล สามห้าศูนย์ BlueTEC ยังอยู่ครบโลโก้เบนซ์อยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ออปชั่นนะครับประตูท้ายไฟฟ้า นะครับ แล้วก็สามารถที่จะพับเบาะได้เป็นระบบไฟฟ้าต่างๆนะครับนี่ ไม่ต้องให้เมื่อยมือ รถคันละเก้าล้านไม่ต้องให้เมื่อยมือ ถุงพยาบาลอะไรต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ ที่เก็บของยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ ก็คือสภาพที่เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ฝาท้ายไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นแม็กกะไลท์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ รอยเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่ครบหมด และยังเป็นออปชั่น ฝาท้ายไฟฟ้าปิดอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในโซนของห้องเครื่องดีกว่าหลายคนคงอยากดูแล้วนะครับ ดูในโซนของห้องเครื่องกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างและด้านหน้านะครับ ก็ด้านหน้าใสๆนะครับรถสวยกริบนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยเจ้าของเนี่ยดูแลอย่างดีมาก เพราะว่ารถเขาเนี่ยใช้รักษาแล้วก็มีคนรถคอยดูแลนะครับ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบรอยเม็ดอาร์คและเม็ด dot ต่างๆ อยู่ครบหมดนะครับ กดไปในยังนิ่มเลยยางซิลิโคนต่างๆ ฝาโปร่งไม่เคยมีการแกะสติกเกอร์อะไรยังอยู่ครบหมดนะครับคานหน้าอะไรสวยกริบนะครับ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องแบบ วี หก นะครับ เครื่องดีเซล ประหยัดน้ำมันเคลมกันว่า หกถึงสิบแปด โลลิตรเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ รถคันนี้นะครับเป็น Mercedes-Benz นะครับ จี แอล สามห้าศูนย์ นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ตัวเต็มสุด เอ เอ็ม จี จากโรงงานออกห้างใหม่เนี่ย เก้า ล้านบาท แต่วันนี้ผมเปิดราคาถูกโคตรๆเพียง สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เกินราคาอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะฮะสามารถจัดได้ถึง สี่ล้านห้าเลยนะครับ วันนี้นะครับเราแถม warranty หนึ่ง ปีเครื่องเกียร์หรือ หมื่น กิโลนะครับ และ slide on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปีเต็มนะครับ ฟรี glass coating แบบเซรามิกนะครับ สปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบนะครับ และยังเราการันตีตัวรถว่าไม่รถเนี่ยไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อหรือสวมทะเบียนนะครับ หรือผิดกฎหมายเนี่ยทางเรายินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปนะครับ แถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก สองแสน บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 นะครับ หรือ ไลน์ Official ของโชว์รูมนะครับ at sign สามศูนย์ underscore Garagelife นะครับ มีแอดด้านหน้านะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ และพิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับ ไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร hashtag เอฟ ซี สามร้อยเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ เราแอบอ่านคอมเมนต์ของคุณอยู่นะครับ วันนี้ผม champ300 ไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บอกเลยราคานี้ต้องรีบซื้อ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ